สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับ จาก Nut Racing Channel นะครับ ช่างประจำร้านเรดนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Ford T6 นะ T6 ใช่ไหมพี่ Ford T6 นะ ชอบจำสับสนนะ T5 T6 T7 อะไรเงี้ย T6 คือหน้าแบบนี้ Ford หน้านี้ตัวแรกเขาเรียก T6 เดี๋ยวพาไปดูวิทยุข้างในก่อน ผมเคยทำคลิป ตอนที่ เหมือนรีวิวอะนะ เหมือนเล่นให้ดูอะนะ แต่ว่าวันนี้จะมาทำคลิปสอนวิธีการรื้อเลย วิทยุหน้าตาแบบนี้นะครับ วิทยุรุ่นนี้ โอเค มาอย่างนี้เลย อันนี้ปิดอะไรวะ ชุดปลั๊กตรงรุ่นพร้อมกล่องแคนนะครับแล้วก็ สวิตช์ไฟผ่าหมากกับล็อกประตูนะอย่างคลิปที่ผมสอนให้เปลี่ยนสวิตช์ไฟผ่าหมากอันเนี้ย เนี่ยคู่เนี้ยที่ว่าเปลี่ยนสวิตช์ข้างในเลือกมานะถ้าเราเปลี่ยนเป็นจอ Android เนี่ยเราก็ไม่ต้องมานั่งซีเรียสแล้วว่าไอ้นี่ใช้ได้ไหมเพราะเขาจะมีปุ่มมาให้เราเลย เห็นไหม มีปุ่มมาให้พร้อม อย่างที่ผมเคยแจ้งบางทีลูกค้าบางเจ้าอ่ะ บอกว่าผมก็แจ้งว่าเนี่ยพี่ถ้าพี่เปลี่ยนจอ Android นะพี่ไม่ต้องเปลี่ยนสวิตช์นะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเรายัดของให้ลูกค้าอีกครั้งนั้น คือ ใจผมนะ ถ้าลูกค้าคิดจะเปลี่ยนจอ Android อยู่แล้วอ่ะไม่ต้องมาเปลี่ยนสวิตช์หรอก เปลี่ยนสวิตช์ทำไมให้มันเสียตังค์อีกใช่ไหม ไอ้มุมผมคิดอย่างนั้นไง นานาจิตตัง โอเคเราถอดชุด control แอร์นะครับใช้ประแจดาวนะ อันนี้อาจจะต้องหาซื้อนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนชาวบ้านเขา อันนี้ไว้ข้างหลังก่อนไม่มีอะไรต้องแกะละแกะเท่านี้ มาเราเอาอันนี้ใส่นี้ มันทิ้งสายอะไรไว้ด้วยเนี่ยอ๋อสายไฟหรี่ มีบางเจ้านะมีบางเจ้าอ่ะพี่ผมขอถ่ายรูปขอถ่ายวิดีโอไม่ให้ถ่ายด้วยนะ
เออทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาคิดว่าถ่ายตัวเขาด้วยมั้ง
คงจะอย่างนั้นอ่ะแต่ว่าเจ้าที่ให้ถ่ายอ่ะเขาบอกดีได้มีโปรไฟล์รถตัวเองไว้ดู
อืมครับผมก็ว่างั้นแหละ
ใช่เวลาเราถ่ายปุ๊บเขาจะได้เห็นว่าเราทำอะไรไปบ้าง
แล้วอย่างนี้ช่างต้องไปตัดต่ออีกไหมเนี่ย
ตัดดิ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างจังหวะเนี้ยแล้วแต่ถ้างานแบบเนี้ยไม่นานสักชั่วโมงก็เสร็จ
ตัดต่อนานไหม อืม ดีครับดีกล้องนิ่งๆเสียงชัดๆแล้วก็ตัดต่อดีๆนิดนึงเนี่ยโอ้จบ
แต่ถ้าแบบเป็นงานไปเที่ยวเนี่ยโหพี่ตัดเป็นวัน แต่ถ้างานแบบนี้มันไม่ยากอ่ะมันไม่ได้มีอะไรเยอะ ผมน็อตมันไขไม่ได้นะ
รูปในหลวงสวยตรงนี้ด้วย
เขาให้มาตอนไอ้นี่พี่เปิดตึก
ดีครับดี
ของขวัญเปิดตึก
รูปในหลวง แฟนผมเขาว่าเดี๋ยวเขาจะแวบมาตอนเย็นอีกรอบหนึ่งเขาบอกว่ามันเด้งเข้าหน้าจอเดิม
อ๋อ
ไอ้ที่มันผมเด้งทำว่าเซ็ตวอลเปเปอร์อะไรของมันเลย
ครับครับ
ผมก็ทำแล้ว
เดี๋ยว uninstall แอปไปเลย ต้องใช้เกลียวปล่อยไขว่ะ ไขไม่ได้ แต่เมื่อวานก็อย่างเงี้ย วิทยุเครื่องหนึ่งจอด้วยอะไรเงี้ยติดรีโมทด้วยก็เลยยาว เขารีบมาใช้ไอ้นี่กันด้วยแหละ เราชนะ
มีที่ไข่ด้วย
เขาให้มาเขาบอกของแท้
ถ้าออกจากวัดอะแท้หมดนะจะเก่าจะใหม่เนี่ยถ้าออกจากวัดก็โอเคหมด
ผมก็ปากผมก็บอกไม่ค่อยชอบนะผมก็ยาคูให้ทุกวันอ่ะ
แต่ที่เขาว่าขอได้จริงๆก็
มีเพื่อน ขอแม่งถูกหวยจังเลย เรามันไม่ใช่แนวนั้นไง
คือบางคนถูกหวยคนทำมานะ คือเราไม่ได้ทำมันก็ไม่ได้นะ
เอออย่างผมอะแม่งต้องแบบพูดตรงๆเลยต้องเหงื่อออกอะ
ถูก
เหงื่อไม่ออกแม่งไม่ได้ตังค์อะ
ใช่ใช่ใช่
ต้องออกแรงอยู่ดีไปหวังกับแบบไอเนี้ยไม่เคยถูกไม่เคยได้หรอก
ครับ
เกิดมาถูกหวยกี่ครั้งวะ3 ครั้ง เกิดมาถูกหวยอยู่3 ครั้ง แล้วได้เยอะด้วยนะ 2,000 กว่าบาท ขายของแป๊บเดียวก็ได้แล้ว 2,000 กว่าบาท
ไอ้ตัวที่ช่างจะติดให้ผมก็คือมันมีทั้งกล้องหน้ากล้องหลังในตัวเลยเนาะพร้อมกันเลย
ครับ ใช่ ใช่ เป็นกล้องบันทึกหน้าหลังด้วยแล้วเป็นกล้องถอยให้ด้วย
อยู่ในจอตัวใหม่เลยเนาะ
ในใช่
โอเค
แล้วก็คือกล้องอะมันเป็นตัวเดียวกันหมดเลย
ครับ
ดูคลิปล่าสุดก็ได้พี่ผมปล่อยไปเมื่อวาน
เดี๋ยวผมไปนั่งไล่ดูเดี๋ยวผมคิดว่ารู้ว่าช่างมีคลิป
เพราะว่า วันที่ผมส่งให้แฟนพี่ดูอะ
อ่า
คลิปนะไม่เข้าใจหรอกผมถ่ายเองผมยังงงเลย ผมนั่งดูเฮียกูพูดอะไรไปวะ
ไม่ชวนตะหนวดลงคลิปบ้างอะคลิปทำกับข้าว
หา ไออิ๋วเขาก็ทำแต่เดี๋ยวนี้แกก็ไม่ค่อยนี่ตอนช่วงแกตัดใหม่ๆแกก็มาปรึกษาผมอยู่
เอาเหรอ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้แกไม่มีเวลามั้ง เนี่ยผมก็ไปยื้อกล้องถ่ายรูปเข้ามาเนี่ย
เรียกตะหนวดแก ทำเองนี่แกอยู่บ้าน ตำรวจ โชว์แต่หล่ออยู่นั่นแหละเห็นแต่ในเฟซบุ๊ก
โอ้ยเดี๋ยวใครชอบมาถึงนัดถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยวจะไปแซว เดี๋ยวจะไปแซว
มาถึงถ่ายรูปหน่อย
แต่แกนี่เป็นพี่ที่ดีมากนะสมัยทำงานด้วยกันอ่ะแกเป็นคนน่ารักมากอ่ะเป็นคนใจเย็นพูดเพราะผมไปคุยกับแกเรื่องผู้หญิงประจำอะแก
ครับ ครับ พี่อันไหนความลับเดี๋ยวผมตัดออกนะอันไหน
เอาแล้วโอเคโอเค
ไม่ทันแล้วนะ
แต่ผมใช้คำว่าพี่หนวดนะ อันนี้ไม่เห็นหน้า
ไอเรื่องชวนไปดูสาวเนี่ยนะถึงหูเมียนะงานเข้านะ ปกติแล้วอ่ะผมอาจจะเดินฝั่งคนนั่งซะส่วนมากนะครับแต่ว่าพอดีว่าผมรื้อชุดสายไฟอะไรพวกนี้เขาอยู่ข้างขวาหมดแล้วก็ทางลงสายไฟของ Ford เนี่ย เห็นมันอยู่ตรงนี้นะพอดีว่าเขามีกล้องเก่าอยู่ เดี๋ยวเราจะต้องเดินลงทางนี้นะครับผมก็เลยจัดการข้างขวาซะและอีกอย่างหนึ่งคือข้างขวาเนี่ย ข้างขวามันไม่มีที่จับเห็นไหมข้างซ้ายมีที่จับเราต้องไขที่จับออกเลยนี่เราได้ไม่ต้องไขเราดึงออกได้เลย เดี๋ยว หน้ากากชุดที่เราถอดออกไปอ่ะ มันเป็นหน้ากากกับหน้าวิทยุนะครับตัววิทยุตัวเครื่องวิทยุอยู่นี่นะ เดี๋ยวเราจะต้องถอดตัวเครื่องวิทยุออกด้วย อันนี้ดีหน่อยนะครับเขาเป็นน็อตไขควงนะ ไม่ใช่น็อตประแจดาว ไม่ถอดออกยังไงก็กดไม่ได้หรอกไม่พอแล้วก็สายวิทยุมันอยู่ข้างหลังด้วย เนี่ยครับตึงๆเลยเนี่ย ตึงนิดนึง เอามือล้วงเอาครับ น่าจะไม่ออก โอเค เอามือล้วงดึงสายอากาศออกก่อน อันนี้เป็นปลั๊กไฟชุดใหญ่ ชึบ หลุดแล้ว หน้าจอบนไม่แน่ใจว่าใช้ได้ไหมนะเดี๋ยวขอลองก่อน ลองกันตรงนี้แหละผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน คิดว่าน่าจะใช้ได้นะหน้าจอบนอ่ะ หมุนเลยดิอยากรู้เราก็หมุนเลย ออนกุญแจเลย ติดเห็นไหมหน้าจอบนยังใช้ได้อยู่เพราะฉะนั้นแผ่นปิดเราไม่ต้องใช้ โอเค เสียบอันนี้ก่อนนะ เราเสียบปลั๊กก่อน โอ้ยอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมด ผมว่ามีงงอ่ะ <laughs> มีงงอ่ะอันนี้กล่องแคน เดี๋ยวนะ ทีละอย่างทีละอย่าง งี้ มีอะไรมั่งดูสิ กล่องแคนเสียบกับปลั๊ก เสียบกับปลั๊กกล่อง อ๋อเขาจะมีชุดปลั๊ก2ชุด เห็นไหมเขาจะมีชุดปลั๊ก2ชุด เขาพันมาด้วยกัน สำหรับวิทยุ2ชุดละมั้งเนี่ยเดี๋ยวผมลองดูก่อน หรือว่ามันต้องดึงจอข้างบนลงมาด้วยวะ หรือชุดเดียวกันหรือยังไงไม่รู้ขอดูก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ อันนี้ปลั๊กหนึ่งอันนี้เป็นปลั๊กกล้องถอย อันนี้ปลั๊กกล้องถอยอันนี้ชุดปลั๊กกล้องถอย อันนี้ชุดกล่องแคน อันนี้ชุดปลั๊กกล่องแคน อันนี้ชุดปลั๊กกล่องแคนอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้เสียบกับหลังวิทยุแน่ๆเลยเนี่ย แผงใหญ่ที่ต้องเสียบกับหลังวิทยุแน่เลยกับอันนี้ชุดไฟเลี้ยง แง่แง่ เพราะว่าปลั๊กอ่ะปลั๊กมันเป็นปลั๊กใหญ่ เนี่ยนะปลั๊กเป็นปลั๊กใหญ่มันต้องใส่กับอันใหญ่แน่ๆเนี่ยอันเนี้ย ชึบชึบ นี่ปลั๊กเป็นปลั๊กใหญ่ แล้วก็ ปลั๊กกล้องถอยอ๋อไม่มีอะไรละประมาณนี้ ชุดนี้ คืออะไร ปลั๊กตัวเสียบ USB รู้สึกว่าจะไม่มีนะบนรถแล้วก็อันนี้คืออะไรวะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้เหรอ ไม่ใช่อ่ะใช่ป่ะ อันนี้ ผมดูก่อน อันนี้สายเสาอากาศใส่สายเสาอากาศกัน นี่แหละฟอนเป็นอย่างนี้แหละ สายมันเยอะจัด จริงๆแล้วตรงกลางมันมีปลั๊กนี่ โอเคน่าจะปลั๊กแปลงอะไรสักอย่างเนี่ยอันนี้ สองอันนี้ไม่ได้ใช้ แยกไว้ก่อน อันนี้ยกชุดครบแล้ว T6 T6 เดี๋ยวผมลองอันนี้ให้ดูแล้วกันนะ ช่องผมเองเพราะว่าเปิดเพลงช่องอื่นอ่ะ ไม่รู้ลิขสิทธิ์ เรื่องของเรื่องอ่ะ วิทยุ พาราเมีย
อืม
ถ่ายรูปนี้แม่งโดนเลย ก็เลยเอามา ทำปก
Why should you invest in stocks on eToro?
With eToro, I can invest in global and local startups
พอเลือกเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ พี่
with zero.
พวกโฆษณาก็เป็นภาษาอังกฤษ
อืม
สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับ จาก Nut Racing Channel นะครับ อ่ะ เรา test เสียงเพลงกันอันนี้
ที่ข้อมือขวา
ประมาณนี้
ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา
ทีนี้ถ้า อยากจะตั้งเสียงตั้งตรงนี้ได้อีก Car Setting แล้วก็ Device Sound เปิดอันนี้มันจะดังขึ้นแล้วก็ Equalizer ตั้งได้นะพี่ EQ ตั้งได้ ส่วนมากผมจะตั้งอันนี้เป็นล็อกเสียงมันก็จะแน่นขึ้นอีกหน่อยนึง แล้วก็ อันนี้แนะนำสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งติดตั้งนะครับ อันนี้เขาจะมีกล่อง CAN bus ด้วยนะ เราจะต้องตั้งค่ากล่อง CAN ให้มันตรงกันด้วยนะครับ มาที่ตรงนี้ วิทยุแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะ อันนี้ตั้งค่าใน Factory นะครับ รหัส แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะ นี่ แล้วเขาก็จะมีนี่เห็นไหม car model เนี่ย เราจะต้องมาเลือก car model ตรงเนี้ย อันเนี้ยเขาเป็น Ford นะ เห็นป่ะ รถเป็น Ford รุ่น Ranger ปี 2012 เห็นไหม เราต้องเลือกให้ตรงด้วยนะครับ แล้วอุปกรณ์ทุกอย่างเดี๋ยวเขาจะใช้งานได้ตามของรถ Ford นะ อันนี้นิดนึงพอดีทุกทีส่วนมากเวลาติดตั้งรถแล้วจะไม่ค่อยมี กล่องแคนนะ ส่วนมากจะเจอแบบรถญี่ปุ่นธรรมดา โอเค อันนี้ก็ประมาณนี้ครับวิธีการใช้งาน เคยทำคลิปสอนไว้หลายคลิปแล้วเนาะ ก็ตามไปดูในคลิปก็ได้นะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ นี่ก็ประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ